โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เมืองชิกิสคูลนะครับ ที่เป็นเมืองที่โรงเรียนโคตรโหดโคตรเดือด ไฟโคตรดุตลอดเวลานะครับ ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการที่ ระบบ ขายของ อัปเดตใหม่ละกันนะครับ ขั้นแรกนะครับสำหรับคนที่จะขายนะครับ เรามีให้เลือก 2 ช่องทางคือ ขายของเองหรือฝากขายนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วซื้อมาเสร็จแล้วทุกอย่างนะครับ ใช้ปุ๊บไอเทมจะหายนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนเดี๋ยวอย่าลืมกันนะครับ เด็ดขาดเลยเราจะบอกว่าเอ้ยทำไมบัตรหายอันนี้ไม่ได้นะครับ ต่อมาวิธีการขายนะครับ มันจะมีให้เลือก 2 อย่างที่เมื่อกี้ผมบอกถูกต้องไหมครับ สมมุติว่าผมจะฝากขาย ผมก็จะตั้งร้านไป ว่าผมฝากขายอะไรบ้างสมมุติผมขายไอ้นี่แล้วกัน สัก100 ชิ้นก็ตั้งราคาว่าชิ้นละเท่าไหร่ผมขายชิ้นละ1,000อย่างนี้เสร็จแล้วพอเลือกปุ๊บ มันจะตั้งร้านค้ามันจะได้ทั้งหมด 15 หากตั้งร้านนะครับ จะได้ 15 ก็เลือกไป 15 ชิ้นจะเลือกอะไรไปก็แล้วแต่ ให้มันครบ 15 ชิ้นนะครับ หรือไม่ครบก็ได้ แล้วก็เลือก NPC มาครับ การเลือก NPC ก็กด AD ครับ เพื่อหา ว่าจะเอาตัวไหน สมมุติว่าผมเอาตัวนี้ละกันเซ็กซี่ดีโอเค ต่อมา เราก็มาดูร้านค้าเราครับว่ามีการขายอะไรหรือเปล่า อันนี้ผมจะให้น้องซื้อ มาซื้อหน่อยชิ้นเดียวพอ เอาชิ้นเดียวพอ แล้วผมจะลองตั้งร้านเองด้วยมันได้หรือเปล่า อันนี้ผมก็ยังไม่ลองเลย
ระบบกำลังจะทำการลบรถในอีก3 นาทีอย่าลืมขึ้นรถกันด้วยนะ
พอฝากขายเสร็จเราก็ตั้งร้านเองได้เหมือนกันเห็นไหมครับ ตั้งร้านเองได้ นี่ผมก็เอามาอย่างละเท่านี้5 ชิ้น 1,000 ผมก็ตั้งไป เปิดตั้งร้านขายตัวเองปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเป็นห้องแชทว่า กดเข้ามาคุยหน่อย ว่าจะซื้อต่อราคาหรือเปล่า ประมาณนี้ เขาพิมพ์เขาก็ได้พิมพ์มาพิมพ์นู่นพิมพ์นี่มา อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ ในการตั้งร้านขายค่าจำกัด 10 ชิ้นนะครับ โดนหักค่าคอม 10% ทุกอันเดอร์ บอกก่อนเดอร์ แล้วทีนี้ ผมจะอธิบาย ทีนี้ว่าตกลงกันไม่เสร็จเราก็ปิดร้านไป นั่นแหละครับ กด ESC เพื่อปิดร้านยืนยันไป ต่อมาสมมติว่า เราหลุดหรือเราแคส ตัวนี้ก็จะหายไปทันทีเช่นกันนะครับ แต่พอหายไปปุ๊บ ของมันก็จะอยู่ตรงนี้ จุดที่ฝากขาย พอเข้าใจนะครับ พอเราหายเราหลุดเกมหรือแคสของจะไปอยู่ตรงนั้น แล้วบางคนบอกว่าทำไมถึงตั้งร้านไม่ได้ แสดงว่าของในสต็อกตรงนั้นยังมีอยู่ หากมีของในสต็อกตรงนั้นยังมีอยู่จะตั้งร้านขายไม่ได้นะครับ อันนี้ย้ำเลย ต้องเอาของในสต็อกออกก่อนถึงจะขายได้ หากจะยกเลิกขายก็กดปิดร้านจบเป็นอันที่สิ้นสุด แค่นี้แหละครับ วิธีการขายใหม่ของประเทศเรา ยังไงก็ฝากประเทศเล็กๆไว้ด้วย เด้อ